ปัญหาเรื่องของผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งขาดความชุ่มชื้น แล้วก็เรื่องของสิวนะคะ เป็นปัญหาหลักของสาวเอเชียค่ะ รวมถึงตัวพลอยด้วย เวลาที่พลอยเป็นสิวนะคะ จะทำให้พลอยเนี่ยหมดความมั่นใจเลยค่ะ แต่ว่าปัญหาเรื่องสิวจะหมดไปค่ะ เพราะว่าพลอยมีตัวนี้ค่ะ Bio-essence Bio-Water บี ไฟว์ Acne Gel จุดเด่นของเจลแต้มสิวตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นเจลแต้มสิวเนื้อบางเบาค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย ช่วยยับยั้งการเกิดสิวหัวขาวใน หนึ่ง วัน ลดเลือนรอยแผลเป็นรอยสิวนะคะ ก็ดูจางลง แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวใหม่ด้วยค่ะ และเจ้า Bio-essence Bio-Water บี ไฟว์ Acne Gel นะคะ ยังอุดมไปด้วยสารสำคัญเพื่อการดูแลสิวอย่างตรงจุดนะคะ ได้แก่ Mandelic Acid แล้วก็ Salicylic Acid ค่ะ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ช่วยขจัดสิ่งอุดตันในรูขุมขน ป้องกันการก่อตัวของสิวหัวดำแล้วก็สิวหัวขาว เร่งกระบวนการซ่อมแซมผิวและลดรอยแดงของสิวใน สาม วันค่ะ และยังอุดมไปด้วยวิตามินซีช่วยลดเลือนจุดด่างดำและวิตามิน บี ห้า นะคะ ที่ลดความชุ่มชื้นในผิว อีกทั้งยังมีเทคโนโลยี Bio Energy Complex เอกสิทธิ์เฉพาะของ Bio-essence เพื่อผิวสาวชาวเอเชียโดยเฉพาะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมทากันแดด ด้วย Bio-essence Bio-Water Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวก Hydrating นะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกว่าซึมเร็วแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายแล้วก็สาวที่เป็นสิวด้วยนะคะ ส่วนสาวๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหากวนใจแบบพลอยนะคะ ให้ไปลองหาผลิตภัณฑ์ Bio-essence Bio-Water Series มาลองใช้นะคะ รับรองว่าปัญหาที่กวนใจอยู่จะหมดไปอย่างแน่นอนค่ะ